เคลียร์แล้วลูกนี้ โนนนารายณ์เป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์ก่อนตามหลังอยู่ศูนย์ประตูต่อสาม
จุ๊บเลยจุ๊บเลยจุ๊บสาวเลยกล้าเปล่ากล้าเปล่า
ออก ลูกนี้ก็ปล่อยออกครับ อ้าว โอ้โหลูกนี้ น่ากลัวจัง นนารายณ์ดิ นนารายณ์นี่อยู่ในอันดับที่ สิบสามนะครับ ส่วนปอสีทองอยู่อันดับที่เก้านะครับ การพบกันระหว่างอันดับที่สิบสามกับอันดับที่เก้า ของตาราง
สิบสามไหมคะ
นารายณ์ ให้ข้างเส้นเปิดลูกนี้ติดประตูรับได้ ให้ขวางสนามมาเบอร์แปด ปอสีทองเปิด ผาออกลงลูกนี้ ยังไงดีเปิดขวาไว้ได้ วางบอลมาเลย นารายณ์ ขึ้นไปลูกนี้โอ้โหไม่รู้กัน ให้มาลูกนี้
เสียตังค์
ตัดคืนหลัง
เสียให้เมีย
บอลไว้ให้คืนเข้าไปที่ปอสีทองเปิดโด่ง โอ้โหโดนแม่จับบอลยาวไปนิดนึงแต่ยังได้อยู่แล้วก็เปิดไปออก ยิง แล้วลูกนี้ไหล อยู่ที่ใครครับจิ้มออก เอาเอา เข้ามา เปิดลูกนี้ วิ่งแข่งกัน ให้มา ติดเข้าไป จับบอลโอ้ยลูกนี้บอลกระแทกหน้า ครับโดนอะไรยิงลูกนี้โอ้ย ไอ้มันโดนใต้ลูกนะครับ เปลี่ยนตัวฮะมีการเปลี่ยนตัวแล้วครับ อ๋อปอสีทองเปลี่ยนตัว เปิดโด่งลูกนี้เอาบอลลง อุ้ย ส่วนอะไร คืน เก็บคืนไปครั้งหนึ่ง ให้ไปลูกนี้เจมออกข้างเอาแล้วโล่งๆไม่มีใครยิงลูกนี้ประตูเซฟ แม่ เอา โดนอะไรทุ่มเข้ามาพักอก ฝ่ายของสนามมา เอาโดนจิ้มดักไว้ได้เนี่ยยังมีตัวสุดท้ายนะครับคืนประตู ตูเรียกมาหมายเลขสิบสอง ยิงไกลลูกนี้ประตูเซฟเอาไว้ก่อน โอ้ตกใจเลย ชิปลูกนี้ออก อากาศเริ่มเย็นแล้วเว้ย อากาศเย็นสดชื่นจังเลย ตัวตรงกลางยังไงเอ้ามีมีอะไรเกิดขึ้น ที่มาลูกนี้ เอาโนนอะไรแย่งกันอยู่เอาปอสีทองตัดได้จิ้มไปเอาโนนอะไรฉกออกมาอีกที กลับมา โนนอะไรฝ่ายได้บอลมองหาเพื่อนยังไม่ให้ใครจ่ายเข้าไปตรงกลาง ทางสนามลูกนี้ยังไงดีเอ้ยตีดปอสีทอง ปอสีทองได้แล้วก็เติมมันขึ้นมา ยังได้อยู่ ยิงลูกนี้โอ้โห เอ้ยยิงไหมวางเท้าไม่ดีนะครับตรงนี้ยิงลูกมันเหินเหลือเกิน อยู่ลูกนี้ยิง เอาแล้วครับ โอ้เข้าจนได้ครับแม่ยิงไปชนเสาแล้วก็เด้นเข้าไป เอาตามมาตามมา ตามมาแล้วครับ นนท์อะไรนี่ตามมาหนึ่งประตูต่อสาม
ก็รู้ว่านั่งอยู่นี่
เอาลูกนี้พลิกโอ้ยโดนดักไว้ นะฮะเปลี่ยนตัวแล้วครับอ๋อมีการเปลี่ยนตัว อ๋อสีทองเปลี่ยนตัว
แล้วมันเป็นวันเลือกตั้งหรือเปล่า
ทุ่มเข้ามา อีกไปได้โดนอะไรลูกนี้โอ้โดนดักเอาไว้
นาย นาย กระตุ้นหน่อยดินาย เตรียมการเตรียมอะไรเยอะ
เอาละลูกนี้ยังไงฮะ ไหลคืนกลับไป ในการสองจังหวะจ่ายเข้าไปตรงกลางลูกนี้พลิกจิ้มแล้วก็โอ้ย ผ่านหน้าประตู จากนั้นเป็นลูก เตะจากมุมเตะเข้ามาลูกนี้ไปออกมาก่อน ไม่มีใคร เข้ามา โดนอะไร ปอสีทองลูกนี้สกัดอ้าว ยังได้อยู่ โดนอะไร ยิงลูกนี้ประตูเซฟไปได้ เปิดตรงนี้ ทุ่มเข้ามา ขีด เดี๋ยวเข้ามาลูกนี้ครับยังไงอยู่ที่ใครอยู่ที่ใครยังจี้ไฟ บล็อกผ่านอ้าวยังอยู่อีกครั้งหนึ่ง ตีมาไปละไปแล้วครับไปเองปล่อยไหลไปลูกนี้เข้ามาเอาสกัดไว้ได้ ถึงอะไรได้ทุ่ม ทุ่มคืนหลัง ทุ่มย้อนหลังออกมาหน่อยนึงแล้วก็ให้ไป ยิงลูกนี้โอ้สกัด พอสีทองให้ไปลูกนี้โอ้โหให้มาที่แม่ตัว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 ยิงลูกนี้ข้ามคาน เอาดักไว้ได้นนอะไร กระดกวันนี้พักอกดีคืนหลัง เอาเอาเอาถกไว้แล้ว ปฏิทองเอาลูกนี้โอ้โห เออไม่ถึงเปลี่ยนตัวครับ โนนนารายเปลี่ยนตัวเป็นใครอ่ะ เบอร์เจ็ดครับเรียกเลยฮะ เอาละครับรับไปได้ พอสีทอง แค่ลูกนี้ ยังไงดีจ่ายคืนกลับมา เจ็บลูกกระดกไปไปอีกครั้งหนึ่งเอา มงออกมา มงตั้งไว้ เปลี่ยนข้าง ยังได้อยู่ ยิงโอ้โห เอาละครับปีดลูกนี้ เจ็บไหมฮะ ไหวอ้าวยังไหว ไม่เป็นไรเล็กน้อย เปิดมา สีทองกระดกลูกนี้ กระดกอีกครั้ง โอ้ยเอาลูกนี้เจ็บนะฮะน่าจะเจ็บนะครับ ขอโทษเพื่อนด้วยนะครับ เป็นลูกฟรีคิก หน้าเขตโทษนะครับ ของปอสีทองลูกนี้จะใช้สูตรหรือจะยิงยัดเข้าไปยัดเข้าไปกำแพงแทบพัง แต่ก็ยังคงอยู่ได้ อันตราย อ๋อมีฟาวหน้าเขตโทษนะ ฝั่งกำแพงนะครับตอนนี้โอ้โห อะไรสิบสี่ ยิงลูกนี้เอาเข้าไปเลยนะครับโอ้โหมีช่องมีรูนะครับ เอาแล้วตามมาติดติดแล้วตามมาเป็นสองประตูต่อสามแล้ว ยิงลูกนี้โอ้โห เอาละครับยังไงครับยังไงโอ้ เอาฟาว เปลี่ยนตัวฮะเปลี่ยนตัว ยิงลูกนี้ อ้าว โอ้โหเข้าเลยครับ ปอสีทองหนีครับหนีไม่ยอมให้ตามมันหนีเป็นสี่ประตูต่อสอง ตามมาทำไม
สั่งกระแพงอ่ะฟังด้วยดิ
สี่ประตูต่อสองนะครับ นี่โอ้โหไม่ตรงกรอบ
พอแล้วพอแล้วนั่งลง อาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้ว นั่งดิ
เปิดโด่งลูกนี้แต่เข้ามา โนนลายโนนลายอ้าวโดนฉกไว้ได้ ปอสีทองพลิกมาอ้าวโนนลายตัดได้ครั้ง ดึงไว้โนนลายจ่ายสั้นๆมาให้มองหาเพื่อนจ่ายไปช่องอ้าวโดนดักไว้ได้ปอสีทองเปิดโด่งลูกนี้แล้วก็ย้อยลงเอาบอลลงได้ไหมยังไงโนนลายดักไว้ได้ครั้งหนึ่งบอลยังกลับไปอยู่ที่โนนลายโนนลายก็มองหาเพื่อนท้ายให้ไหมให้ไหมให้ไหมไม่ให้แล้วก็ จ่ายเข้าไปตรงกลาง ฉีดโอ้โหลูกนี้ ฟับเขาให้ประตูรับกิน เปิดมา สีทอง จ่ายคืนมา โด่งมา เช็ดไป นนลาย จ่ายเข้าไปเอาอยู่ที่ใครนนลายลูกนี้แปะเอาจะเอาเข้ามาไม่ได้ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบ โอ้ย ตีกระแทกเด้งมาหาประตูเลย ดีลูกนี้โด่งมากลงมาโมงสกัด เอาลูกนี้เป็นไงฮะชนกัน ขวางมาลูกนี้ ยังอยู่ที่ใครนนลายเอ้าปอสีทอง ดีบ้าง น่าจะออก
ใส่รองเท้าใส่รองเท้าเลย
คู่ต่อไปใส่รองเท้าเลย
อ่าคู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวเลยนะครับคู่ต่อไป อ้าวเรียบร้อยอีกแล้ว คู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับ สิงห์เจมส์บอยจะพบกับ จัมโบ้ กลับมาครับเป็นห้า ประตูต่อสอง ปอสีทองก็หนีไปอีกแล้วนนทรายต้องรีบตามนะครับยิงลูกนี้โอ้โหตามทันนะ ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่สนับสนุนการแข่งขัน Sunday PremierLeague นะครับคุณจรัญเลิศรัชนีกรนะครับแล้วก็สยามสวิสนะครับศูนย์รวมนาฬิกาชั้นนำระดับโลกนะครับ โรเล็กนี่ไปดูได้เลย สวยๆทั้งนั้นนะครับแล้วก็ลูแวมโป้นะครับสปอร์ต จำหน่ายอุปกรณ์กีฬาทุกชนิดเลย แล้วก็สนามไทยคิดสปอร์ตนะครับที่ทำการแข่งขันอยู่ขณะนี้และผู้จัดก็คือพี่น้อยกับพี่แสบนะครับ Sunday PremierLeague ยีลูกนี้ติดแล้วก็ยังไงครับโอ้โห อยู่ที่ใครใครทำอะไรยังไงยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ให้ไป ทุ่มเข้ามา โอ้โหโดนดักไว้ได้ ไหลให้เลยครับ ออกด้านข้างโดนสกัดไว้ออก
ไปที่ไหนขอซื้อเราทุกวันสองร้อยอ่ะ ขอซื้อทุกวันเราใส่ไปอะไร
อยู่ครับนนทราย เวลาในสนามหมดลงแล้ว ทดแค่หนึ่งนาที ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบ
เสมอ ตอนแรกใส่ใส่พอดีแขนเลยนะตอนแรกใส่ไปใส่มาหลวม หลวมก็ขยับเอา ผอมลง
หมายลูกนี้ จิ้ม โด่งมาลูกนี้โมงสกัด ยิงลูกนี้โอ้โห
มันจะหลุดลงมาอย่างนี้เลย มันมันจะหลุดลงมาอย่างนี้เลย อ๋อ เนี่ยพี่ใส่ แต่พี่พี่ข้อ
ไปอยู่ ยิงลูกนี้ นนทลาย ไปไปแล้วก็ม้วนม้วน ม้วนจะทำอะไร ให้เข้ามา หมดเวลาการแข่งขันนะครับห้าประตูต่อสองนะครับก็เป็นว่าปอสีทองชนะ